สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ชมพู่จะพามารีวิวกับกล่องนี้นี่เองนะคะ พอดีว่านะออยนะของน้องเชฟเนี่ยนะเขาส่งกล่องพัสดุกล่องนี้มาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าภายในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรกันบ้าง มันเป็นไดโนเสาร์แบบนี้นี่เองนะคะ บอกว่ามันเป็นลูกโป่งทั้งหมด
我是他。
3อันใช่ไหมคะ3อันมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่มันมีสีเขียว สีแดง สีแดงสีส้มนะแล้วนี่ก็เป็นสีเขียวเข้ม น้องเชฟเอาตัวไหนก่อนดีเดี๋ยวพี่ชมพู่จะสูบให้เดี๋ยวลองดูซิว่ามันหน้าตาไง
โอ้นี่ เขียว เจ็ดนะ
แกะเลย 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 ว้า
ว้าว
วไหนแกะยังไงแกะนี่ นี่ว้าว สีเขียวนี่เขาบอกว่ามันจะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า
นี่ไง
ดูสิ นี่ไง
เขียวนะ
นี่ไง สีเขียว โอ้เดี๋ยวดูซิมันมีขาอะไรบ้าง นี่มันเป็นขาหน้า ขาหน้า
เฮ้ย
นี่อันนี้ต้องเป็นขาหน้า
แม่ดูนี่
ขาหน้า
ค่ะ
ไดโนเสาร์กลับหัว เอาอีกไหม ถือก่อนถือก่อนถือก่อน ถือไว้ นี่ก็เหลือลูกโป่งอีก2ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกโป่ง2ใบเนี้ยนะจะมีลายอะไร เดี๋ยวแกะตัวสีเขียวที่น้องเชฟแกะก่อนก็ได้ค่ะ ว่าตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร
แกะลาย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย แกะเลย ไหนดูซิว้าว โอ้ตัวอะไรอ่ะ
เอ้า ค่ะเออ อุ้ย
ว้า
ไม่ใช่ค่ะ是
ว ตัวอะไรอ่ะ
เอ้า 是手
ไหนลองสิ
手手背呢。
ใส่ขาก่อนใส่ขาก่อนนี่ไงขาหลัง ใส่ขาก่อน น้องเชฟ นี่ใส่ขาก่อนสองข้างนะคะ ไหนดูสิขาหลังอยู่ไหนอะขาหลังไม่มีข้างเดียวอะ
อุ้ย
นี่ไงขาหลัง
ข้างหลัง
ใส่ขาหลังก่อน
เนี่ย
นี่ไหนขาหน้าขาหน้า ขาหน้า นี่คะ นี่ ดูสิ ก่อนอื่นนะคะน้องๆถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆซื้อลูกโป่งแบบนี้มานะคะน้องๆก็ต้องวิธีสูบก็คือเราจะต้องประกอบให้มันครบทุกส่วนก่อนนะคะนี่ใส่ขาให้ครบทุกส่วนเลย จากนั้นเนี่ยเราถึงจะสูบลมเข้าไปได้นะคะนี่เราก็จะประกอบให้มันครบส่วนแบบนี้นะคะมีขาหน้าแล้วก็ขาหลังแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีที่สูบค่ะน้องๆก็คือตรงนี้นี่เอง
นี่ เย้เย้เย้
ก็คือที่สูบมันจะอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆนะ เสร็จแล้วน้องก็สูบเข้าไปได้เลย
จริงจริงสาวะ
ต้องใส่ให้แน่นนะต้องใส่ขาใส่แขนให้แน่นนะคะ นี่แล้วน้องๆก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะที่สูบแล้วก็สูบเลย เป็นไงคะน้องๆนี่ไง โชว์สิ นี่ไงว้าวหน้าตาอย่างนี้นี่เองอันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ช่วยเซ็ตหาย
ค่ะน้องๆและนี่คือไดโนเสาร์ทั้ง 3ตัวนะคะที่พี่ได้สูบเรียบร้อยแล้วถ้าน้องๆคนไหนอยากซื้อมาลองสูบดูก็สามารถสูบได้นะคะฝากกดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์มาอีกรอบหนึ่งนะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
หายหาย หาย หาย นี่หายหาย หาย นี่หายหาย หาย หาย หายไง หาย